สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เดินทางกันมาถึงเดือนสุดท้ายของปี 2564 แล้วนะคะ แม่มดขออวยพรให้ทุกคนนะคะ พบเจอกับสิ่งที่ดีในปีหน้า ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นไปสำหรับตัวคุณนะคะ พบเจอสิ่งที่ดี พบเจอแต่เรื่องราวที่ดี ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะคะ คนโสดนะคะ แม่มดก็ขอให้คุณพบเจอคนถูกใจ พบเจอกับคนที่ใช่นะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่คุณไม่โสดอีกต่อไปนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ แม่มดก็ขอให้ความรักของคุณเป็นความรักที่สดชื่นสมหวังแล้วก็มีความสุขนะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม ในช่วง 1-31 ธันวาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แม่มดขอรบกวนนะคะ ให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามเก่า ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ และพลังงานดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ วันนี้แม่มดมีของเล่นมาใหม่นะคะ แม่มดจะใช้ลูกเต๋าก่อนนะคะ เพื่อดูพลังงานในฝั่งเขาคนนั้นของคุณว่าเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ หลายๆคนอยากให้แม่มดทำนายเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แม่มดก็จะใช้ลูกเต๋าที่เกี่ยวกับตัวเลขด้วยในการอ่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในฝั่งของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เป็นคนลัคนาราศีอะไรนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาหรือราศีสิงห์นะคะ แล้วก็มีเลข 12 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นเดือนธันวาคมนะคะ เดือนที่ 12 หรือ 12 วันนับจากนี้ ถ้าคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่ เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณคือเลข 12 นะคะ แม่มดได้เขียนการ์ดขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำนะคะ แม่มดจะใช้การ์ดนี้เพื่ออ่านกับชาวราศีธนูนะคะ ใบแรกนะคะ คุณมีความสุขที่ได้รัก แม้รู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ สู้ๆนะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ คุณมีค่าในแบบของคุณ อย่าดูถูกตัวเองนะ อันนี้เป็นการ์ดข้อความที่แม่มดเขียนขึ้นมาเองนะคะ เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกเพจลูกดวงของแม่มดนะคะ เขียนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FC ของแม่มดนะคะ โอเค เราจะวางเขาไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้จะใช้ไพ่ทารอตเดลานุยเพื่อเปิดพลังงานในฝั่งของตัวคุณนะคะ เดทค่ะ คุณอาจจะพบจุดจบจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ซึ่งตัวคุณก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ Page of Wands ค่ะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตัวคุณได้สิ้นสุดสถานะหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ Seven of Wands ค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปกป้องตัวเองนะคะ อาจจะต้องทำอะไรเพื่อโปรเทคตัวเองก่อนนะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการที่รักตัวเองก็เป็นได้นะคะ The Tower ค่ะ มีทั้ง Death แล้วก็ The Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูมันมีจุดเปลี่ยนขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเกิดจุดจบจุดสิ้นสุดเพื่อให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่ คุณอยู่ในช่วงของการที่กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ หลังจากที่คุณพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ สักพักหนึ่งคุณจะตั้งตัวได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ อยู่กับตัวเอง เรียนรู้ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ Three of Pentacles ค่ะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่พบเจอกันจากการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องงานที่เข้ามาทำให้ได้พบและเจอกัน มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความรักของคุณอาจจะเกิด จาก ที่ทำงานนะคะ หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของการทำงานนะคะ Queen of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องงานสูง อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ Queen of Swords ค่ะ คุณเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่านะคะ เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ ลึกๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่อนไหวเกี่ยวกับความรักง่ายนะคะ คุณยังเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่า ยังไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวแล้วก็ความเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่าได้นะคะ Six of Swords ค่ะ ตัวคุณเองนะคะกำลังที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนกับว่าเจอปัญหาอะไรมา เจอเรื่องราวที่ไม่ดีมา คุณจำเป็นที่จะต้องจำใจจากนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องจบความสัมพันธ์ เพื่อให้โอกาสตัวคุณเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ The Fool ค่ะ คุณมีอิสระนะคะที่จะรักนะคะ อาจจะ พบคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนต่อกัน ยังไม่ได้ผูกมัดต่อกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ มีคนเข้ามาทำให้รู้สึกดีนะคะ ตัวคุณก็หวั่นไหว แต่แม่มดมองว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจให้กับเขาแบบเต็มที่ เพราะว่ายังเจ็บกับความรักครั้งเก่าอยู่นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็ไม่อยากที่จะคาดหวังอะไรมากนะคะ อยากที่จะแบบแค่มีความสุขกับคนที่เข้ามาใหม่ โดยที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีสถานะที่ชัดเจนต่อกันในเวลาอันรวดเร็วนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความรักและได้รับความรู้สึกที่ดีจากเขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเจอใครใหม่ หลังจากที่คุณยุติความสัมพันธ์หรือจบความสัมพันธ์มานะคะ เขาก็ต้องการที่จะนำความรักและความรู้สึกที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ แม่มดจะใช้ไพ่ทาโรต์เดลานุยนะคะ ที่เป็นสำรับเล็กเพื่อเปิดพลังงานในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ The Moon ค่ะ เขาไม่ค่อยมีความสุขนะคะ อยู่ในช่วงของการที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย อาจจะรู้สึกเป็นทุกข์ เศร้าๆ หม่นหมองนะคะ รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะในตอนนี้ Queen of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบคนเก่งนะคะ เขาชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในความเก่ง แล้วก็ในการที่คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะ The Sun ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขาเป็นอย่างมากนะคะ คุณและเขาเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขารู้สึกถูกใจ รู้สึกถูกชะตากับตัวคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม อาจจะเป็นคนดังนะคะ อาจจะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงก็เป็นได้นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีค่ากับความรักของเขานะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทใส่ใจให้เขา เขารู้ถึงคุณค่าความรัก และรู้ถึงคุณค่าความดีที่ตัวคุณมีให้กับเขานะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สม่ำเสมอ เคยดูแลใส่ใจเขายังไงนะคะ คุณก็ยังปฏิบัติกับเขาเหมือนเช่นเดิม เวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ คุณก็ยังเป็นคนเดิมเสมอนะคะ The Hermit ค่ะ ตัวเขานะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกันนะคะ หรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบที่จะปลีกตัวอยู่คนเดียว เพื่อศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องงานที่เขาทำนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักมากนักนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการนักวิชาการ วงการการแพทย์นะคะ หรือวงการศาสนาก็เป็นได้นะคะ Ten of Cups ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขานะคะ เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มความสุข และทำให้เขามีพลังงานความรักที่ดีมากๆนะคะ Ace of Cups ค่ะ เขาอยากจะนำความรักและความรู้สึกที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณแบบจริงจังนะคะ Three of Wands ค่ะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่อยู่ในทางไกลนะคะ อาจจะมีระยะทาง อาจจะมีระยะห่างจากกันนะคะ เขากำลังรอคอยการติดต่อมานะคะ หรือรอคอยการที่คุณจะมาแสดงความชัดเจนกับเขานะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการรอคอยนะคะ คุณอาจจะมีรักออนไลน์ หรืออาจจะมีเดทออนไลน์อยู่ในช่วงนี้นะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของการรอคอยคุณ เพื่อที่ ให้ตัวคุณมาแสดงความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ Ace of Swords ค่ะ เขาอยากจะพูดคุยกับตัวคุณแบบเปิดใจนะคะ อยากจะบอกถึงสิ่งที่เขาต้องการให้ตัวคุณได้รับรู้นะคะ อยากจะเปิดใจพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมากับตัวคุณนะคะ King of Cups ค่ะ เขาเป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ support ในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎและพิจิก เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ 5 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เวลาที่คุณอยู่ใกล้ๆเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือพลังงานของเขาในช่วงนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle นะคะ เพื่ออ่านข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แม่มดจะเปิดฝั่งละ 5 ใบนะคะ When you are not around my heart seems like stop beating เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ To be with you is all I want การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ I'm sorry that I talk badly to you on that day ฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันพูดไม่ดีกับคุณ Whenever I see you I fall in love all over again ทุกครั้งที่ฉันพบคุณ ฉันก็ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือประโยคบอกรักที่ FC ของแม่มดอยากบอกกับเขาคนนั้นนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Deep down you have already know the truth ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงดี ทีนี้เราจะมาดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากบอกกับชาวราศีธนูนะคะ I hate that I'm still hoping ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวัง Stop making me love you more หยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้ว ใครรอฟังอยู่ประโยคบอกรักมาแล้วนะคะ I'm done with trying if you want me in your life let me know ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน I miss you badly ฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว ยังไงกันคะ คิดถึง FC ของแม่มดนะคะ แต่บอกว่าจะเลิกพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ Maybe it's not the right time มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม นี่คือ 5 ข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกกับชาวราศีธนูนะคะ แม่มดมองว่าตัวเขาเองอยู่ในช่วงของการสับสนนะคะ เหมือนกับยังคงเฝ้าหวังและเฝ้ารอคอยคุณนะคะ แต่ก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรทั้งที่รักคุณมาก แล้วก็คิดถึงคุณเป็นอย่างมากนะคะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไร Healing Family Issue ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณกลับไปให้อภัยครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของตัวคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์ที่ติดขัดมีปัญหาจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ Reconciliation ค่ะ จะเกิดการง้อขอคืนดีนะคะ คนเก่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ This could be the one ค่ะ ไพ่ออกมายืนยันนะคะว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ Retreat ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาของการสับสนไม่แน่ใจนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ฟังเสียงเรียกร้องที่หัวใจคุณต้องการนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รู้ใจตัวเองนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่นะคะ Worth waiting for ค่ะ ความรักครั้งนี้คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณอาจจะต้องรอคอยเวลาที่เหมาะสม สำหรับความรักของตัวคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ แม่มดอยากให้คุณฟังแบบใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะว่าพลังงานในคลิปมันอาจจะไม่ตรงกันกับพลังงานของตัวคุณก็เป็นได้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว @LINE @witchaimtarot นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นพลังงานของตัวคุณ เพื่อที่จะได้เป็นการอ่านของตัวคุณโดยเฉพาะมากกว่านะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ